รู้คือเธอใช่ไหม ที่เป็นตัวจริง เป็น
คุณรัฐจ๋าคุณรัฐจ๋าคุณรัฐจ๋าไม่รอผมเลย จะรีบไปไหนจ๊ะ
ยังจะมาถามอีกเฮ้ย ไม่เห็นอยู่แล้วจะรอให้คุณเสรีเขามาแพ่นกระบาลหรือไง
ใช่รีบไป
คุณพัด
เฮ้ย คุณเสรีมาแล้วอะ
คุณแม่ครับนั่นน้องแพรฮะ เมื่อกี้ผมขอโทษด้วยนะครับ
คือแพรมาขอบคุณคุณพัดอะค่ะ
ฮะ ขอบคุณผมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะคือแพรต้องขอบคุณคุณพัดนะคะที่กล้าพูดปฏิเสธคุณพ่อแทนแพรอะไม่งั้นนะคะเราคงต้องทนอยู่ด้วยกันอีกนานเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคุณแม่ โชคดีนะน้องแพร
ค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณแม่
นี่ หนูแพรเขาก็ไม่ว่านะเราจะต้องมาอยู่รออะไรอีกแล้วไป
พี่ณดลไงครับ
ฮะ
แล้วเราไปไหน
คุณณดลคะ คุณจะพูดแบบนี้กับฉัน แล้วจะเดินออกไปง่ายๆแบบนี้เหรอ
ผมก็แค่พูดไปตรงๆมันเป็นความจริงนี่นีน่า
ไม่จริงอะ ไม่จริง
ฉันจะให้โอกาสครอบครัวนายอีกที ไปพาทุกคนมาขอโทษฉัน และถอนคำพูดทั้งหมด
จริงๆแล้วผมจะขอโทษคุณเสรีตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องคำพูดเนี่ยผมคงไม่ถอน
ว่าไงนะ
ครอบครัวผมไม่มีใครพูดจาพล่อยๆก่อนที่เราจะพูดอะไรเราคิดกันดีแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีคำพูดไหนที่พวกผมต้องถอน ขอตัวนะ
คุณพ่อคะ เราจะทำยังไงดีคะ
เมื่อพูดกันดีๆไม่รู้เรื่อง ก็ต้องสั่งสอนให้มันรู้ว่ามันกำลังเล่นอยู่กับใคร
เดี๋ยวว่าอะไรนะนีน่านายพัดเขากล้าพูดว่า รักยายเมย์เลยเหรอ
ไม่ใช่แค่นายพัดนะ คุณณดลน่ะก็ยังบอกชอบยายแอนนาด้วย
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ไหนเธอบอกว่าเตรียมไม้ตายไว้จัดการคุณณดลแล้วไง
ก็ฉันเตรียมแล้วไงฉันวางแผนไว้แล้วนะฉันกะว่าฉันจะชวนคุณณดลเนี่ยออกไปทานข้าวกัน2 ต่อ 2หลังจากนั้น ฉันจะมอมยาคุณณดลแล้วก็พาคุณณดลขึ้นเตียงแล้วฉันน่ะจะจับคุณณดล
พอแล้วนีน่าพอแล้ว นี่ดูละครมากไปหรือเปล่าเนี่ย ถึงได้คิดว่าผู้ชายสมัยเนี้ยพอมีอะไรด้วยแล้วจะยอมรับผิดชอบอ่ะมันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอจ๊ะ
แล้วจะทำยังไงฮะ
เอาอย่างนี้ไหม เธอก็ยื่นข้อต่อรองที่เขาไม่มีวันกล้าปฏิเสธสิ
ข้อต่อรองที่เขาไม่มีวันกล้าปฏิเสธน่ะเหรอ
ใช่ ถ้าเยนากับเยเมมันมีความสำคัญกับสองคนนั้นมากนักแล้วก็ เราก็ใช้เยสองคนเนี้ย เป็นข้อต่อรองซะเลยสิ
ฉลองกันหน่อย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 อ้าจึงจึงจะดึงดึงจึงอ้าจึงจึงจะดึงดึงจึงอ้าฉลองกันหน่อยฉลองกันหน่อยจึงจึงจะดึงดึงจึงโอ้ยมันต้องฉลองนี่แกฉลองกันหน่อยนะร้านเจ๊แพนด้าก็ได้
ฉลองอะไรวะให้นางโตสกูตเตอร์นี่เพอ
อ้าวก็ฉลองที่ในที่สุดทุกอย่างก็จบลงแบบ happy ending คุณณดลก็รักแก ส่วนไอ้พัด ก็รักยายเมย์โอ้ยลงตัว
อะไรลงตัวอะไรเพ้อหรือเปล่าฮะนี่มันเรื่องจริงนะไม่ใช่ในนิทาน
นั่นน่ะสิอะไรมันจะลงเอยง่ายขนาดนั้น
นี่ก็ไอ้พัดมันเพิ่งโทรมาบอกฉันเมื่อกี้เนี้ยถ้าไม่เชื่อนะก็รอถามเจ้าตัวมันเองแล้วกัน พวกแกก็สมใจกันไปทุกฝ่ายได้กันทุกคน เหลือแต่ฉัน
เดี๋ยวเวอร์ได้ไหมสวยอย่างนี้นะเมย์รับรองขายออกก่อนเมย์อีก
ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้โจรปล้น
ฮะ
ใจ
เยอะตลอดตลอด
เฮ้ยพอเลิกบ้าได้แล้วไปเมย์ได้เวลาไปลุยงานที่ร้านฉันแล้วไป
โอเคโอเคเดี๋ยวตามไปนะ
ได้เวลาทำมาหากินต้องหากินก่อน เอาเงินไว้เลี้ยงผู้ชาย
ตายละตายละ
เห็นไหมสุดท้ายในพัดมันก็เลือกแก
แล้วเธอเชื่อยัง ว่าพี่ณดลเขาก็ชอบเธอ
กับข้าวครบแล้วเชิญทานเลยสิคะ กับข้าวกำลังร้อนๆนะคะเดี๋ยวจะเย็นซะก่อนนะคะคุณ
วันนี้อยากกินเย็นๆ นี่ เอาข้าวไปเทคืนใส่หม้อก่อนดีไหมเนี่ย
ฉันก็กระเดือกไม่ลงเหมือนกันน่ะ นี่คุณกอบชัย คุณว่า พวกเรากำลังหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวไหมอะที่ไปทำอย่างนั้นคุณเสรีเขา
แต่จริงๆแล้วเราก็ทำทุกอย่างถูกต้องแล้วนี่ครับ เขาจะทำอะไรเราได้
คุณเสรีนี่แหละทำได้
แต่บ้านเมืองเรามีกฎหมายนะฮะใครจะทำร้ายเราได้ง่ายๆฮะ
คุณเสรีอีกนั่นแหละ พวกแกสองคนเนี่ย <laughs> รู้จักคุณเสรีน้อยเกินไป คุณเสรี
คุณกอบชัย คุณจะพูดเรื่องพวกนี้ทำไม
คุณเสรีเขาทำไมคุณพ่อ
คุณเสรีเนี่ยเคยพัวพันเกี่ยวกับเรื่องค้ายา
คุณกอบชัย นั่นมันเรื่องในอดีตตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วก็ได้
แต่คุณรัชจ๋า คุณก็รู้ว่าคุณเสรีเลี้ยงลูกน้อง เลี้ยงมือปืนเอาไว้ตั้งมากมายเยอะแยะนะ เราก็ควรจะเตือนลูกไว้ให้ระวังตัวไว้บ้างก็ดี
แต่ลูกสาวบ้านนั้นน่ะเขาก็ ชอบตาณดลกับตาพัดของเรา เขาคงไม่ทำอะไรหรอกมั้ง คุณน่ะกลัวเกินไป ลูก ไม่ต้องกลัวนะ
แต่ก็อย่าประมาท พ่อเชื่อว่าคุณเสรีไม่ยอมจบง่ายๆยังไงนะ พ่อเชื่อว่า เขาจะต้องหาทาง เล่นงานเราอยู่สักทางหนึ่งจนได้
สองคนนี้น่ะเหรอครับ เป้าหมายที่คุณเสรีต้องการตัว
ใช่ ชื่อที่อยู่และรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในซองนั่นแหละ
คุณเสรีจะให้เราจับเป็นหรือฆ่ามันทิ้งครับ
ไม่ต้องรีบฆ่ามันหรอก ให้ฉันกับคุณพ่อได้ใช้มันสองคนหาเงินสักก้อนหนึ่ง แล้วค่อยฆ่ามันทิ้งก็ยังไม่สาย
นี่นะ ไหนลูกบอกว่าจะให้พ่อจัดการเองไง
โถคุณพ่อคะ เรื่องสนุกสนุกแบบนี้นี่น่าจะพลาดได้ไงล่ะคะคุณพ่อ
แต่พ่อไม่อยากให้ลูกต้องไปติดร่างแหด้วยถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมา แต่ลูกจะบอกนะว่า เล่าให้เพื่อนฟังหมดแล้ว
ยายเกดเนี่ยไว้ใจได้คุณพ่อ
ใช่ค่ะคุณพ่อ เกดเป็นเพื่อนรัก แล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของนีน่าค่ะ
แล้วเกดไม่มีวันที่จะหักหลังนีน่าด้วยค่ะ
นีน่า นั่นเป็นรูปแล้วก็ข้อมูล
ไม่ต้องค่ะคุณพ่อคะ โชคเจด
ครับ
ไม่ต้องดูข้อมูลแล้วก็รูปถ่ายอะไรทั้งสิ้นเพราะว่างานเนี้ย ฉันกับเกด จะไปกับนายสองคนด้วย
นีน่าแต่พ่อว่า
คุณพ่อคะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ขอให้นีน่าได้สะสางเรื่องนี้เองนะคะ คุณพ่อสบายใจได้ค่ะ
คุณหนูแน่ใจใช่ไหมครับว่ามันอยู่บ้านนี้ทั้งสองคน
แน่ใจสิในโชค เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันเดี๋ยวพวกมันก็กลับมาแล้ว
ผมพร้อมเสมออยู่แล้วครับ
ผมก็พร้อมมาคุณหนู
ฉันว่าเอาปืนลงก่อนดีกว่าไหมล่ะ เอาอย่างนี้เรามานัดซ้อมแผนกันก่อนดีกว่า ถ้าเกิดว่าพวกมันกลับมาปุ๊บเนี่ยนะเราก็รีบสวมหน้ากากปิดหน้าไว้ทันที
แล้วหลังจากนั้นนายสองคนเนี่ยรีบขับรถไปจอดที่หน้ารั้วมัน จับตัวมันสองคนแล้วก็จี้เอาถุงดำคลุมหัวแล้วก็ มัดข้อมือมันไว้
ส่วนในเจดก็รีบขับรถไปโกดังให้เร็วที่สุด
แล้วถ้าเกิดว่า มันกลับมาพร้อมกันแถมมียีอาร์ตมาด้วยล่ะ
เฮ้ย นั่นสิ
ใครที่ไม่เกี่ยวก็ต้องทักทายมันด้วยด้ามปืนสิครับ
เซเวอร์
ฉันเคยได้แต่หวัง
ฉันขอโทษนะ
ง่ายไปหรือเปล่าคะ ถ้าคุณมาเพื่อจะพูดคำนี้กลับไปเถอะค่ะ
แค่เพียงอย่างน้อยได้